ออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็ ไป ปั่นจักรยานมาเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ไปปั่นมา สี่สิบห้านาที สี่สิบห้านาทีปั่นเสร็จแล้วก็มาแกว่งแขนต่ออีกสัก สิบห้านาทีนะฮะ แกว่งแขนให้ยกขึ้นสูงๆนะอย่า อย่าอย่าแกว่งแบบนี้นะแกว่งแบบนี้ไม่ไม่ได้อะไรนะ ให้แกว่งให้ยกขึ้นให้สูงนะแบบนี้ฮะ ยกขึ้นให้สูงนะครับมันจะได้ช่วยกระตุ้นต่อมน้ำเหลืองที่ อยู่ใต้รักแร้นะครับ เอ่อถ้าแกว่งแบบนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายก่ายกองนะฮะ การให้ยกขึ้นสูงๆแล้วก็จะได้ช่วยในเรื่องของ เอ่อ บริเวณนี้นะบริเวณหัวไหล่ที่มัน อาจจะติดติดยึดยึดอยู่นะฮะก็จะช่วยได้พอสมควร นี่นะฮะ ให้ยกให้สูงครับ วันนี้คงจะต้องไม่ต้องสอนไม่ต้องแนะนำเรื่องของการ แกว่งแขนและก็ออกกำลังกายเรื่อง แก้ไขปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นอีกแล้วนะเพราะว่า ได้ แนะนำกันไปบ้างแล้ว แนะนำกันไปบ้างแล้วที่ เคยบอกไปก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้นะฮะบอกไปแล้วว่าวิธีการ ในการ แก้ไขปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้น ทำยังไงนะฮะ วันนี้ ก็จะพูดเรื่อง การเมืองเล็กน้อยครับเพราะว่า ในรอบสองอาทิตย์สามอาทิตย์มานี้มีคน ไลน์มาถามบ้างโทรมาคุยบ้างแลกเปลี่ยนเยอะว่า เรื่องการเมืองเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะ มีเมื่อไหร่นะฮะจะมีเมื่อไหร่ จะมีไหมนะครับก็ถามกันมาค่อนข้างเยอะ ผมก็บอกตรงๆว่า ไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่าจะมีการปรับ คณะรัฐมนตรีหรือไม่และปรับเมื่อไหร่ อำนาจในการปรับคณะรัฐมนตรีอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นจะบอกว่าจะมีการปรับปรับวันนั้นปรับวันนี้ปรับ ใครออกใครเข้าบ้างเนี่ยอันนั้นเป็นการพูดไม่จริงครับพูดเท็จ เพราะว่าอำนาจในการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ที่นายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวเท่านั้น เหตุที่มีคนถามกันเข้ามามากเพราะว่า สัญญาณมันมาตั้งแต่เริ่มมีการกดดันให้ กลุ่มสี่กุมาร กลุ่มสี่กุมารก็จะมีคุณอุตตมะมีคุณสนธิรัตน์มีคุณ สุวิทย์มีคุณกอบศักดิ์แล้วก็มีหัวเรือก็คือคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะ พยายามกดดันให้กลุ่มนี้ ลาออกจาก คณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งคุณอุตตมะเป็น หัวหน้าพรรคอยู่แล้วก็มีคุณสนธิรัตน์เป็นเลขาธิการพรรคแล้วก็มีคุณสุวิทย์มีคุณกอบศักดิ์เป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่ด้วยนะฮะ ก็มีความพยายามกดดันแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสี่กุมาร กลุ่มสี่กุมารก็ไม่ได้ ลาออกตามที่มีการกดดันสุดท้ายวิธีการก็คือเล่นบทโหดครับ เล่นบทโหดก็คือ ให้คณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ย ลาออกเกินกึ่งหนึ่ง ลาออกเกินกึ่งหนึ่งก็คือสิบแปดคน จากจำนวนทั้งหมดสามสิบกว่าคนก็ลาออกไปสิบแปดคน เมื่อคณะกรรมการบริหารพรรคลาออกเกินเกินกึ่งหนึ่งนะเกินกึ่งหนึ่ง ก็จะทำให้ คณะกรรมการบริหารพรรคทั้งคณะเนี่ย พ้นจากตำแหน่งไปด้วยนะพ้นจากตำแหน่งไปด้วยซึ่งหมายถึงว่าคุณ อุตตมะสาวนายนก็พ้นจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคคุณ สนธิรัตน์ก็พ้นจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคและก็คนอื่นๆก็จะต้องพ้นจากตำแหน่งด้วยแต่ว่าในช่วง รอยต่อเนี่ยจะต้องรักษาการไว้ก่อน รักษาการไปก่อนจนกว่าจะได้คณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะฮะ แล้วสุดท้ายคือเป็นไปตามที่มีการคาดหมายก็คือ ลุงป้อมนะฮะลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แล้วมีคุณอนุชานาคาศัยเป็นเลขาธิการพรรค ที่เหลือกรรมการบริหารพรรคอื่นๆส่วนมากก็ยังเป็นชุดเก่าอยู่ ยังเป็นชุดเก่าอยู่ยกเว้นสี่กุมาร คือยกเว้นคุณ อุตตมะยกเว้นคุณสนธิรัตน์ยกเว้นคุณสุวิทย์ แล้วก็ยกเว้นคุณกอบศักดิ์นะ อันนี้คือเป้าหมายที่เขาต้องการให้ออกไปอยู่แล้วนะสุดท้ายก็คือว่าสี่คนนี้ไม่มีตำแหน่งในคณะกรรมการบริหารพรรค พลังประชารัฐชุดใหม่ ก็ หลังจากเปลี่ยนแปลงกรรมการบริหารพรรคก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะ มีการปรับคณะรัฐมนตรี ก็คือให้คนที่เข้ามาเป็นกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เนี่ย ได้มีตำแหน่งทางการเมือง ซึ่งจริงๆหัวหน้าพรรคก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว แต่ว่าที่เข้ามาใหม่แล้วก็คาดหวังว่า จะได้รับตำแหน่ง ก็คือเลขาธิการพรรคคุณอนุชานาคาศัย หรืออาจจะมีการปรับโยก กันภายในนะ เช่นเมื่อไม่มีเมื่อคุณสนธิรัตน์พ้นจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคแล้วก็ควรจะลุกขึ้นจากเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเพื่อเปิดทางให้คนอื่นไหม แต่ว่าคนที่ จับจ้องหมายตาว่าจะเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวง พลังงานคนใหม่แทนคุณสนธิรัตน์ก็คือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอาจพูดได้ชัดอีกทีนะฮะ แล้วก็ จะต้องหาตำแหน่งใหม่ให้กับทางคุณอนุชานาคาศัย ก็มีการพูดถึงกันเหมือนกันว่าคุณจะให้ควรจะให้คุณอนุชา อยู่ในตำแหน่งอะไรในรัฐบาลนี้ จะมีการแลกกระทรวงกันไหม เช่นว่า เมื่อหม่อมเต่าลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวง แรงงาน แล้วก็มีชื่อของ ตัวแทนที่จะมาในนามของ พรรครวมพลังประชาชาติไทยแล้วคืออาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์จะมาเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวง พลังงานแทน แต่เข้าใจว่าอาจารย์อเนก น่าจะถนัดทางด้านการศึกษามากกว่าจึงมีการ พูดกันภายในว่าน่าจะแลกเปลี่ยนกัน เช่นให้คุณอนุชานาคาศัยมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง แรงงานไหม แล้วก็ ให้อาจารย์อเนกไปนั่งกระทรวงอื่นที่ มีความรู้ความเชี่ยวชาญเช่นด้านการศึกษาจะไปนั่ง ว่าการกระทรวงอุดมศึกษาไหมอะไรต่างๆเหล่านี้นะ อันนี้คือต้นสายปลายเหตุที่ ที่ทำให้มีคนโทรเข้ามาถามมากว่าเมื่อไหร่จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี แล้วก็จะมีใครเข้าบ้างใครออกบ้างนะอันนี้บอกไม่ได้จริงๆนะครับว่า จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่ แล้วจะมีใครเข้าบ้างใครออกบ้างเพราะว่ายังไม่มีสัญญาณใดๆจากนายกรัฐมนตรี ว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีเมื่อไหร่บอกตรงๆว่ายังไม่มีสัญญาณใดๆที่จะ ส่งมาจากนายกรัฐมนตรีว่าให้เตรียมบุคคลที่จะมา แทนคนที่กำลังจะออกไป ซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นคนมีอำนาจเต็มโดยตรง ก็จะต้องส่งสัญญาณไปยังบรรดาพรรคร่วมรัฐบาล หรือแม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐเอง จะส่งใครเข้ามาเสียบส่งใครเข้ามาแทน อันนี้คือ นายกรัฐมนตรีต้องส่งสัญญาณว่าเออประชาธิปัตย์เราจะปรับคณะรัฐมนตรีนะของ ยูเนี่ยยูจะเปลี่ยนใครบ้างไหม ส่งสัญญาณไปยังพรรคภูมิใจไทยว่าเออเราจะปรับคณะรัฐมนตรี ของคุณยังอยู่เหมือนเดิมไหมหรือว่าจะเอาใครเข้าบ้างใครออกบ้างนะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีสัญญาณจากนายกรัฐมนตรี มีแต่คาดการณ์กันเอาเอง มีแต่คาดการณ์กันเอาเองนายกรัฐมนตรีก็พูดหลายครั้งแล้วว่า ยังไม่มีการปรับรัฐคณะรัฐมนตรีในระยะสั้นๆนี้ นะ ซึ่งผมเองก็ส่งสัญญาณไปนานแล้วเหมือนกัน ตั้งแต่เขามีการกดดันให้คณะกรรมการบริหารพรรคลาออก แล้วก็มีการลาออกสิบแปดคนผมผมก็ยืนยันในตั้งแต่นั้นว่าการปรับคณะรัฐมนตรีน่าจะมีขึ้น หลังจากนี้ไปสามหรือสี่เดือน ทำไมผมถึงบอกว่าสามหรือสี่เดือนถึงจะมีการปรับคณะรัฐมนตรี อย่าลืมว่า เวลานี้เนี่ยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดมันยังคงอยู่และก็ยังอยู่กับเราอีกนาน ยังคงอยู่กับเราอีกนานแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะที่บอกว่านานก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะ จบสิ้นไปนะยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะจบสิ้นไปเสียที แล้วที่สำคัญก็คือบรรดารัฐมนตรีที่มีเป้าหมายจะให้ออกเช่นคุณอุตมะ หรือคุณสนธิรัตน์ ก็เป็นคนที่วางโครงในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศนี้ด้วย รวมทั้งคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ด้วยนะ เป็นคนคุมเรื่องของการ ทำแผนฟื้นฟูประเทศ คุณอุตมะก็เป็นคนทำแผนฟื้นฟูนะ รวมถึง ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณอุตมะสาวนายนก็เป็นคน คุมในการ ออกร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกสี่ ด้วยตัวเองด้วย แล้วหลังจากสภาผ่านวาระหนึ่งไปแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต้องเป็นประธานคณะกรรมาธิการแปลยติงบประมาณ นั่นหมายถึงว่าคุณ อุตมะ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ต้องนั่งอยู่ในประธานกรรมาธิการ แปลยติงบประมาณของรัฐ เพราะคงจะไม่มีการเปลี่ยนมากลางศึกในสถานการณ์นี้ แล้วก็ธรรมเนียมทหารก็จะไม่มีการเปลี่ยนม้ากลางศึกเช่นเดียวกัน นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนม้ากลางศึกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น สถานการณ์สั้นๆนี้เชื่อว่าจะยังไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรี คนที่จะเข้ามาเสียบคนที่จะเข้ามาแทนก็รอไปก่อน รอกันไปก่อนอาจจะรอกันจน สามเดือนห้าเดือนเลยไปแล้วก็ได้หรืออาจจะต้นปีหน้าด้วยซ้ำไปถึงจะมีการปรับคณะรัฐมนตรี นะฮะ อันนี้คือประมาณการคร่าวๆว่าเออมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ในการปรับคณะรัฐมนตรีจะได้ไม่ต้องมา ไลน์มาถามไม่ต้องโทรมาถามนะก็แจ้งให้ทราบทางนี้ว่าการปรับคณะรัฐมนตรีในระยะสั้นๆนี้จะยังไม่มี แล้วที่สำคัญคืออยากให้จับตาการเคลื่อนไหวของกลุ่มสี่กุมาร กลุ่มสี่กุมารรวมถึงคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ช่วงนี้เคลื่อนไหวผิดปกติ คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ไม่เคยลงพื้นที่ไม่เคยลงไปสัมผัสชุมชนมานานมาก ล่าสุดเนี่ยก็เดินสายลงพื้นที่ครับ ไปกับรัฐมนตรีสุวิทย์บ้าง แล้วล่าสุดคือไปที่อยุธยาไปดูเรื่องเอ่อ กองทุนหมู่บ้าน ซึ่งกองทุนหมู่บ้านเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของคุณสมคิด อันนี้คืออีกลีลาหนึ่งซึ่งไม่เคยปรากฏไม่เคยเห็นเราเคยเห็นแต่คุณสมคิดอยู่หน้าโพเดียม แล้วก็พูดหน้าโพเดียมทุกวัน นะ แต่บทบาทใหม่ที่เห็นก็คือลงพื้นที่ไปสัมผัสชาวบ้านไปสัมผัสชุมชน แล้วอีกอย่างคือการขึ้นนโยบายใหม่ขึ้นมา นโยบายใหม่ที่เพิ่งแถลงไว้เมื่อไม่นานนี้ ก็คือพลังงานสร้างชาติ ย้ำอีกทีนะนโยบายพลังงานสร้างชาติซึ่งจะมีการ ใช้งบในการลงทุนหลายแสนล้าน มีเป้าหมายที่จะให้กระทรวงพลังงานเป็นแม่งานในการที่จะ สร้างชาติด้วยพลังงาน ด้วยด้วยพลังงานก็ผุดนโยบายพลังงานสร้างชาติขึ้นมาแล้วก็จะมีโครงการลงทุนโน่นนี่สารพัดนะฮะ ซึ่งในจำนวนนี้รวมถึง โรงไฟฟ้าชุมชน เพื่อเศรษฐกิจฐานรากที่จะผลักดันให้เป็นจริงเป็นจังที่ นักลงทุนทั้งหลายก็รอมานาน เอส เอ็ม อี ทั้งหลายก็รอมานานตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภามิถุนาแล้วนี่ก็กรกฎา ก็ยังไม่เกิดขึ้นในเวลานี้ยังไม่ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีถึงแม้ว่าแผน บางเรื่องนะแผนบางเรื่องก็ผ่านสภาพัฒน์เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ผ่านคณะรัฐมนตรี จึงยังเปิดให้มีการยื่นเงื่อนไข ตามหลักเกณฑ์ไม่ได้ นะไม่ได้เพราะฉะนั้นการลงทุนเรื่องของ โรงไฟฟ้าชุมชนที่มีเป้าหมายเจ็ดร้อยเมกะวัตต์ เจ็ดร้อย เมกะวัตต์จึงยังไม่เกิดขึ้น เจ็ดร้อย เมกะวัตต์เนี่ยแบ่งเป็นแบบ Quick Win Quick Win ก็คือเข้าวินก่อนเข้าวินด่วน คือกลุ่มผู้ที่ลงทุน ไปก่อนหน้านี้สร้างโรงไฟฟ้าเสร็จแล้ว หรืออยู่ระหว่างการก่อสร้าง อันนี้เรียกว่า Quick Win อันนี้เป้าหมายคือ หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ แล้วก็จะมีการเปิด ให้ยื่นข้อเสนอยื่นเงื่อนไขโรงไฟฟ้าใหม่เนี่ย อีกหกร้อยเมกะวัตต์ รวมแล้วทั้งสองเฟสเนี่ยจะมีการลงทุนทั้งหมดเนี่ย เอ่อ เจ็ดหมื่นล้าน หนึ่งเมกะวัตต์เนี่ยจะมีการลงทุนหนึ่งร้อยล้าน เพราะมีเจ็ด ร้อยเมกะวัตต์ก็จะมีเงินหมุนเวียนผ่านกลไกของการ ก่อสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ย เจ็ดหมื่นล้าน นะเจ็ดหมื่นล้าน จะทำให้ถ้าโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากเกิดขึ้นจริงๆ จะทำให้ เกิดการจ้างงานเกิดการหมุนเวียนของเงินในระบบ นะสร้างสวัสดิการให้เกิดขึ้นในชุมชนอีก มากมายนะ เกิดการจ้างงานเกิดการต่างๆเนี่ยวิสาหกิจชุมชน อาจจะต้องไปส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยปลูก ปลูกหญ้าเนเปียหรือปลูกไผ่ หรือ หาวัสดุวัตถุที่เป็นพลังงาน ที่เป็นพลังงานเช่นถ้าเป็นทางใต้ก็อาจจะมีกิ่งยางพารา หรือว่า ประเภททางปาล์ม หรือแม้กระทั่งขยะ ก็สามารถที่จะนำมาเป็นพลังงานได้นะก็จะมีโรงไฟฟ้า ชีวมวล โรงไฟฟ้าเหล่านี้เกิดขึ้นในชุมชนต่างๆ ถ้าบรรลุเป้าหมายก็อย่างที่ว่าก็คือจะทำให้ ชุมชนมีความหวังมีความอยู่ดีกินดีมีการสร้างงานเกิดสวัสดิการขึ้นใน ชุมชนภายใต้เงื่อนไขโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานราก อันนี้คือก็เล่าให้ฟังว่า กลุ่มสี่กุมารเริ่มจะมีการแสดงบทบาทใหม่ นะแสดงบทบาทใหม่แล้วก็เริ่มจะลง ชุมชนมากขึ้น อย่างเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีพลังงานก็ไปที่ลำปาง ไปดูการปลูกไผ่ ปลูกไผ่นะซึ่ง ซึ่งคุณประพัฒน์ปัญญาชาติรักษ์เนี่ยไป ปลูกไผ่ไว้ที่ลำปาง เป้าหมายก็คือโรงไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ วันเสาร์อยู่ลำปางนะวันอาทิตย์คุณสนธิรัตน์ไปที่เชียงใหม่ ไปดูโรงไฟฟ้าที่กำลังก่อสร้าง นะก่อสร้างหรือก่อสร้างเสร็จแล้วนี่แหละนะที่เชียงใหม่ ก็จะเห็นบทบาทว่ากลุ่มสี่กุมารภายใต้การกำกับของคุณสมคิดเนี่ยก็จะ ลงพื้นที่มากขึ้นพบปะชาวบ้านมากขึ้นเป็นกันเองกับชาวบ้านมากขึ้น สร้างบทบาทอีกบทบาทหนึ่ง นะฮะ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้บทบาทของกลุ่มสี่กุมาร ผ่านการสำรวจของโพลต่างๆก็เป็นที่ยอมรับเรื่องของการทำงานในรอบ ปีที่ผ่านมาที่นั่งเป็นรัฐมนตรี เป็นที่ยอมรับในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริต ความมุ่งมั่นความตั้งใจนะ ในการที่จะ ทำงานผลักดันโดยเฉพาะยิ่งในช่วงของ การแพร่ระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า กระทรวงพลังงานเป็นกระทรวงหนึ่งที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญนะอีกรองลงมาจาก กระทรวงสาธารณสุขนะแล้วก็กระทรวง อื่นๆกระทรวงมหาดไทยนะที่ต้องสัมผัสกับชาวบ้าน กระทรวงพลังงานก็มีโครงการออกไปค่อนข้างเยอะในการช่วยเหลือชาวบ้านในภาวะวิกฤต ที่เกิดโรคระบาดนะ มีอะไรบ้างเช่นว่าหนึ่งก็คือเรื่องของการลดหย่อนเรื่องของการ ค่ากระแสไฟฟ้า แล้วก็เรื่องของการคืนเงิน คืนเงินมัดจำค่ากระแสไฟฟ้า เรื่องของการแจกเจลแอลกอฮอล์ เร่งโรงงานผลิต เร่งโรงงานผลิตแอลกอฮอล์ให้ออกมาเพียงพอกับความต้องการของ สังคมในเวลานั้นมีปัญหาเรื่องว่า แอลกอฮอล์ไม่มีเจลแอลกอฮอล์ไม่พออันนี้ไม่พูดเรื่องหน้ากากนะ หน้ากากเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ พอพูดถึงเจลแอลกอฮอล์พูดถึงแอลกอฮอล์ก็มาที่กระทรวงพลังงานกระทรวงพลังงานโดยคุณสนธิรัตน์ก็เร่ง ในการที่จะ ให้โรงงานในกำกับ ผลิตแอลกอฮอล์มาแจกชาวบ้าน ให้เพียงพอ นะ ก็แจกผ่านไปยังอสมอสมก็ไปแจกกับชาวบ้านนะ อันนี้คร่าวๆว่า กระทรวงพลังงานก็มีบทบาทในการช่วยเหลือชาวบ้านไม่น้อยเรื่องของ ผลกระทบที่เกิดจาก โควิด สิบเก้า นะ อันนี้เล่าให้ฟังสั้นๆว่าอนาคตของกลุ่มสี่กุมารวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนอย่างไร แต่เราได้เห็นบทบาทของการทำหน้าที่การทำงาน ผมวิเคราะห์ว่ากลุ่มสี่กุมารจะมีทางเลือกอยู่ สองสาม ทาง หนึ่ง ลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ สอง ลาออกจาก สมาชิกพรรคพลังประชารัฐและลาออกจาก รัฐมนตรีด้วย นะ สาม เมื่อลาออกแล้วก็ตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาสักพรรคหนึ่งเป็นพรรคของตัวเองแนวของตัวเอง เช่นอาจจะใช้ชื่อว่าพรรค ฐานรากไทยก็ได้เพราะว่าเขาพยายามผลักดันเรื่องเศรษฐกิจฐานราก โรงไฟฟ้าชุมชนก็เศรษฐกิจฐานราก เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่า กลุ่มสี่กุมารอาจจะตั้งพรรคการเมืองใหม่ชื่อพรรคฐานรากไทยก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าวันนี้ มันหนทางทางการเมืองมันตีบมันตันเดินไปไม่ได้ ก็อาจจะยุติบทบาททางการเมือง ยุติบทบาททางการเมืองแล้วไปทำอะไรต่อครับก็กลับไป กลับไปสู่ ถิ่นฐานเดิม ก็คือไปทำงานที่ มูลนิธิสัมมาชีพ ที่คุณสมคิดร่วมกันกับอาจารย์ได้ตั้งกันขึ้นมานะ ตั้งกันขึ้นมาแล้วก็ผลักดันเรื่องของการพัฒนาชุมชนอะไรต่างๆเนี่ยทำมาต่อเนื่องอยู่แล้ว ก็อาจจะกลับไปที่มูลนิธิสัมมาชีพแล้วก็ ทำงานที่มูลนิธิต่อไปนะ อันนี้คือสี่ทางเลือกที่ผม คาดการณ์ประมาณการคร่าวๆว่าจะเป็นไปได้ แต่ผมฟันธงว่า กลุ่มสี่กุมาร ต้องออกจากพรรคพลังประชารัฐ และตั้งพรรคการเมืองใหม่ ตั้งพรรคการเมืองใหม่ส่วนจะชื่ออะไร ชื่อตามที่ผมว่าไหมพรรค ฐานรากไทย หรือพรรคเศรษฐกิจฐานรากไหมอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะ แต่ผมฟันธงว่า อีกไม่นานคุณสนธิรัตน์และคณะ ต้องลาออกจาก สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็แนวโน้มคือตั้งพรรคการเมืองใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งพรรคอาจจะเป็นพรรคขนาดกลางๆ ยี่สิบ สามสิบ ที่นั่งเป้าหมายแค่นี้ก่อนนะ เอาละครับวันนี้ก็บ่นมาพอสมควรขออนุญาตเพียงแค่นี้ก่อนนะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะสวัสดีครับ